แท้แล้ว โอลิเวอร์แล้วว่า ไปฮอดหน้ารถแม่งมึงเงินแทงในคนอย่าง <laughs> มาศูนย์โพดศูนย์โพดแล้ว ไอ้หน้ารถบ่อละแปดหกแปดหนึ่งเต็มหลังตีนเลยมา <laughs> โอ้ย มึงเงินเด้ รุ่นนี้แล้วครับ <coughs> โอ้ รุ่นแขนข้อแต่หน้ารถอีซูดีแม็กบอล่าแปดหกแปดหนึ่ง จักบาทปะบาทเดียวครับ ถีบฝาบ้าน เอื้อทอดหลังเก่าอย่างเจ้าขวาง พักรักษาตัวเจ็ดมือ เตะเก้าอี้ เตะเก้าอี้อีก เนี่ยรุ่นเนี่ย เตะเก้าอี้บาดตีนอีกบาดสันแข้งอีกบาด เครียดให้มูอยู่ในเลื่อนจำกลางอุดรธานีเตะ เสาวันเสาประตูฟุตบอลน้อยนั่นแหละจอหูเจ้าของคนเฮ็ดเองแล้วเอาไม้กวาดไว้ ฟันศอกอีกแป้งเนี่ยสุด ก็มองเลยปาดรุ่นเนี่ยอ่ะ รถติดลมขึ้นได้ซ้ายรุ่นเนี่ยอ่ะ บัดที่นี่เนี่ย สนนราคาเท่าไหร่กันเราต้องคิดได้ครับได้ แต่จูมปากไม่ใหญ่ แต่ไม่ใหญ่อีกแค่กับเขาให้กินบ่กินด้วย ว่าที่จับฟาดหนาจะตบมามา จับหวดเฮี้ยนมึงเฮ็ดเอาไว้เนี่ยมันมาเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยมึงหิเมียนนะเอาว่าซั่น รุ่นเนี่ยครับอย่ามั่วนะครับเด้อรุ่นเนี่ยก็ได้ขึ้นข้อผู้ใด ก็ได้ถอดออกแล้วราคาเท่าไหร่ละซักก็จะเอาว่าจักมาดูกันครับรุ่นนี้ครับ พูดอ่ะเออรุ่นนะเออเบิ่งข้างหลังเลยครับ พูดอ่ะยำย่ำยาบยำย่ำยาบอยู่นะ เออถึงไฟเออพูดอ่ะ พูดอ่ะเออ รุ่นนี้ครับเออ เออ โอ้คักขนาดนี้รุ่นนี้คัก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 ว่า ราคาหลายขนาดนั้นเราแจ้วยูทูบกัน